ครับพี่น้องผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ได้บุญนำกันหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้วัดป่า ศิลารามบ้านพุกขอบคุณเอ่อเพิ่นจะมีงาน บ่เป็นงานใหญ่ครับงานมินิเอ่อมื้อนี้ออกตนญาติโยมทั้งหลายมา ร่วมกันเนาะครับเนาะ มื้อนี้ พิธีเขาเอิ้นว่าปล่อยปลา ปล่อยปลาแล้วก็ เอ่อ โอ้พี่น้องออกตนญาติโยม มาแต่ทุกสารทิศอ่า ผู้มีใจใส่ศรัทธาเอ่อผู้มีศรัทธาต่อพระอาจารย์โตธรรมาแขงเฮา วัดป่าศิลารามพุทธคุณเอ่อเพิ่นกำลังไหลกันเข้ามา เอ่อผมก็บ่เคยมาได้ยินแต่เขาเจ้าเว้าอืม ถือว่าหลายเด้พี่น้อง ถือว่าหลายถือว่าหลาย ผู้ใดเห็นคลิปนี้ได้บุญนำกันหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ได้บุญนำกันหลายๆ ถามเนี่ยมันงานหยังตัวนี้
ผมรู้สึกสวดต่อชะตาครับสวดต่อชะตา
สู สูต่อชะตา
อ่า
แล้วปล่อยปลาพร้อม
ไม่
เอ่องานสูตร สู่ต่อพระเอ่อสตาร์เนาะพี่น้องเนาะมามาเชิญครับเชิญเชิญเชิญ เออขึ้นเทิงขึ้นเลยครับเด้อ เพิ่งเอาพี่น้อง ปลาก็มาปล่อยเออปล่อยถูกปล่อยโศก ให้มีแต่ โศกแต่ไส้อ่าพี่น้องออกตนญาติโยมหลายมื้อนี้ อ่าไปไปลูกหลานไปไปจับเอาแต่ปลาเด้อลูกหลานเอาลงนี่เด้อ เอาแต่ปลาเด้อลูกหลานลงนี่
เอาท้ายเลยท้ายนะ
อ่า เอาแต่ปลาเด้อลูกหลานเด้อเอาอธิษฐานเอาลูกหลานอธิษฐานเอาเออ อธิษฐานเอาลูกหลานอธิษฐานเอา
อธิษฐานจะอยู่ในคู่เดี๋ยวจังยก
เอาเอาขึ้นไปเทิงๆก่อนให้เขาเจ้านั่นก่อน เอออธิษฐานเอาลูกหลานอธิษฐานเอาแนวใดมันดี
ใจเย็นๆนะคะเด้อค่อยๆขึ้นนะคะกุฏิค่อยๆขึ้นนะจ้าต่อคิวกันซะก่อน
หลังจากนั้นก็จับเอาลูกหลานจับเอาจับเอา
ต่อคิวกันซะก่อนนะคะเด้ออย่าเฝ้าเบียดกันขึ้นนะคะเด้อมันสิบ่มีทางลง
เออ เออ อ่า ปล่อยไปปล่อยไปเออปล่อยไปปล่อยความทุกข์ความโศกไปน้ำน้ำน้ำ ปูน้ำปลาเพิ่นเอาไป ให้มีแต่โศกแต่หมานมีแต่โศกแต่ไส้ อ่า มื้อนี้ก็ออกตนญาติโยมกำลังหลั่งไหลกันเข้ามาพี่น้องโอ้ยมัน อ่า ดีใจหลาย
นั่งนี่ก็ได้จ้าจ้าจ้า
บ่เห็นหน้าดอก อืมมืดหลาย อ่ามืดหลายมืดหลายมืดหลาย พอได้เห็นคลิปนี้ได้บุญนำกันหลายๆเด้อพี่น้องเด้อเออได้บุญนำกันหลายๆ เบิ่งตีมีแต่คน สวยสดงดงามพี่น้องเออว่าเป็นนางฟ้านางสวรรค์มื้อนี้ผู้ใดมามื้อนี้เออเทวดานางฟ้ามาถึงเบิดพี่น้อง ผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ได้บุญนำกันหลายๆ มื้อนี้ อ่าพิธีสู่ต่อโศกชะตาพี่น้องอ่าพระอาจารย์ อ่าโกคำหมากแห่งแห่งวัดป่าศิลารามบ้านประคุณเฮา
จอนนี่มานี่ เอาสองเส้นจอนนี่
ยังไงบุญ ยิ้มยัง จำน้องได้อยู่บ่พี่ เห็นว่าหัวงอกลืมกันบ่ได้เด้ จำได้อยู่มันบ่เออ มื้อนี้อากาศก็รู้สึกว่าร้อนอบอ้าวเนาะครับเนาะ ร้อนอีหลีลมก็บ่มี
มันป๋องน่ะนะอ้อว่าใบกว้าง ก็ป๋องละเจ็ด สี่ป๋อง
นี่คือกันพี่น้องข้าวต้ม
ข้าวต้มร้านชัยวานค่ะ
อันนี้คือผักใช่ไหม ใช่ค่ะ
ข้าวต้มมาแต่ไสนอนี่นอมันคือแซ่บ
ร้านหมู
ร้านชัยวาน
หมูกระทะชัยวาน
ร้านหมูกระทะชัยวาน
แม่แม่ใส่ผักบ่
ขอให้ร่ำขอรวยเด้อครับ
ใส่ผัก
สุขภาพแข็งแรง
ซื้อรถทัวร์เด้อค่ะไปเก่าวัดบัดนี้
ไปอีกเลยนี่นะจ๊ะ
นี่ไง ร้านชัยวานผู้ขอบคุณเฮา ร้านชัยวานหมูกระทะ
สวยด้วยใจดีด้วย อาจอม ถ้วยนี้สามคน
มาบริการข้าวต้มพี่น้องเออบริการข้าวต้มครับผู้ที่มา
ตามสั่งนะคนจากช้อนสาม
ว่ามันหิวป่ะเจ๊
แล้วจะต้องส่ง ช้อนสาม
ครับผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ได้บุญนำกันหลายๆพี่น้องเด้อ ได้บุญนำกันหลาย
คนคือบ่คนละถ้วยละถ้วย
สามัคคีกัน
ๆครับพี่น้องตอนนี้ก็เกือบจะสองทุ่มแล้วพี่น้องเอ่อพิธี เอ่อ สวดสะเดาะเคราะห์ ให้กับออกตนญาติโยมก็กำลังสิเริ่มขึ้นพี่น้อง เอฟ ซี สองพ่อใหญ่จ๊อสพาม่วนก็ได้บุญนำกันเด้อพี่น้องเด้อเออโชคมานทุกคน ผมก็สิย่างไปถ่าย พิธีทั้งเทิงให้พี่น้องไปเบิ่งน้ำกัน เอาบุญน้ำกันพี่น้อง มื้อนี้มาโดยไม่ได้นัดหมายนะครับ ออกตนญาติโยม ผู้มีจิตศรัทธา ผู้เลื่อมใสมีความศรัทธาก็พากันหลั่งไหลมาพี่น้อง เต็มพื้น หน้ากุฏิ พระอาจารย์โกขมาแข่ง วัดป่าศิลารามกุฏขอบคุณของเฮานี่ล่ะพี่น้อง
หมด ว่า อะยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสรเนนะหะปะ ลานิยาจามา ทุติยัมปิ วิ สรเนนะสหะ อิ อา ติมยะปะ นะ สรเนนะสห ปัญจ นิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคัมมนังนิธิตัง ปาณาติปาตาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
พุทธัสสะ อวิชชาปัจจยาสังขาราสังขารปัจจยาวิญญาณังวิญญาปัจจยานามารูปังนามารูปจยาสลายตนังสลายตนะปัจจยาภัสสปัจจยาเวทนาเวทนาปัจจยาตัณหาตัณหาปัจจยาอุปาทานังอุปา นาปัจจยาภโวภวปัจจยาชาติชาติปัจจยาชะ โสกปริเทวโทขโทมนัสสุปายาสาสัมภวันติเอวเม สเกวัมปริตัง พนัน ตุ สัพเพ กาเม จรูเปกิริสิ ภารตเต จันทริเก วิมา เน ทิมเประเท จาคาเม กรุณา กหเน เคหาวตุมิเข เต ภุมมา อาจยันตุเทวาจรัตหรวิสเม ขะ คันธพนา คาม ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนัง สาธโวเม สุนัน ตุ ธัมมสวนกโร ยัมมทัน ตา ธัมมสวนกโร ยัมมทัน ตา ธัมมสวนกโร อายัมมทัน ตา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ พุทธังอายุวัฒนังเตจิวิตังยาวนิพพานังสรณัง สามิธัมมังอายุวัฒนังเตจิวิตังยาวนิพพานังสรณังสามิสังฆังโต
แก่ฝูงข้าทั้งหลายเท่าวันเถิดทุลาเทวดาเจ้าตนหนึ่งอยู่ที่ผู้ดอนสักเกณฑ์มาให้เป็นเหตุแก่เจ้าสัตตาทั้งหลายฝูงนี้จงเสด็จมาเอาเครื่องสักการะบูชาขออันนี้เท่าวันเถิดวินาศเสติก็จงให้หาย โอปัตตาวะอุ่นตายแก่ฝูงข้าทั้งหลายเท่าวันเถิดเทวดาดูลาเทวดาเจ้าตนหนึ่งอยู่ที่ที่ศาลสักเกณฑ์มาให้เป็นเหตุแก่เจ้าสัตตาทั้งหลายฝูงนี้จงเสด็จมาเอาเครื่องสักการะบูชา ขออันนี้เท่าวันเตือนฝูงข้าทั้งหลายพ้องกันคอยขวนหานำมาเครื่องสักการะบูชาถวายแก่เทวดาเจ้าทั้งหลาย ขอแก่เทวดาเจ้าทั้งหลายจงมารับเอาของอันนี้หนีเมื่อเมืองบนขนเอาของอันนี้หนีเมื่อเมืองป่าตั้งแต่แต่นี้เมื่อนาขอยาได้เห็นเช่นยาได้หูสิบปียาได้มาเต่าเก้าปียาได้มาพันอุทิติมหาทิติสวะโอม ขอต่อตนต้นต้นเนื้อขอไข่เหือในคิงขอให้หายเสียมื้อนี้วันนี้เพิ่นมาไข่ใส่คำตายขอให้หายเสียมื้อนี้วันนี้ของัวควายตายจากเจ้าขอให้หาย เสียมื้อนี้วันนี้ขอผู้เฒ่าตายจากหลานขอให้หายเสียมื้อนี้วันนี้ขอขุนกวนตายจากบ่าวขอให้หายเสียมื้อนี้วันนี้ขอเฒ่าตายจากนั่งขอให้หายเสียมื้อนี้วันนี้ขอทุกข์ยากให้บ่มีสัง ก็ให้หายเสียมื้อนี้วันนี้ก็ตั้งหลังเพิ่นอ้อมขาก็ให้หายเสียมื้อนี้วันนี้ก็ตั้งหน้าเพิ่นอ้อมฟันก็ให้หายเสียมื้อนี้วันนี้ก็มือไปอยู่น้ำเป็นป่าก็ให้หายเสียมื้อนี้วันนี้ก็ตีนไปอยู่หน้าดอมเก่าก็ให้หาย เสียมื้อนี้วันนี้ก็หัวไปปั้นเบ้าเที่ยวหาเงินก็ให้หายเสียมื้อนี้วันนี้ก็ไปเข้าทำเป็นงูก็ให้หายเสียมื้อนี้วันนี้ขวนไปอยู่หูเป็นเหงือกก็ให้หายเสียมื้อนี้วันนี้ขวนไปเลือกมวลบ้าน เมืองบนก็ให้หายเสียมื้อนี้วันนี้ขวนหัวไปกลัวเมืองเมืองคนผีปราสาทก็ให้หายเสียมื้อนี้วันนี้ขวนหัวขึ้นเมืองเมืองฟ้าแอนแลนน้ำแดงก็ให้หาย ก็ให้มาสามื้อนี้วันนี้ขวนหัวขึ้นเมื่อเป่าแทนหลวงก็ ให้หายเสียมื้อนี้วันนี้ขวนหัวเอาเอาของเมื่อถวายแทนตือขวนหัวขุนสู่มือเมื่อ เฝ้าแทนเรื่องก็ให้หายเสียมื้อนี้วันนี้เงินสิลมเป็นบังเงินสิพังเป็นห่วยก็ให้หายเสียมื้อนี้วันนี้สายเขียนตกกลางห้องสายฟ้าโตกลางน้าก็ให้หายเสียมื้อนี้วันนี้สุนันตุคนโตดูลา เทวันดาทั้งหลายก็ให้หายอุปัตตวะอุตตายภายในและภายนอกต้องไข่ได้พยาเจ็บปวดจนยิ่งนักหนาผู้ขาทั้งหลายทุกปีทุกเดือนทุกยามตับต่อเท่าเข้าสู่นิรพานทุกตนทุกคน พ้องขานเถิน